สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นกอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการอธิษฐานเนี่ยเราสามารถทำได้หลายรูปแบบมากเลย และเราก็สามารถอธิษฐานได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องครอบครัวเท่านั้น ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักเท่านั้นนะคะ บางคนมีคำถามเยอะแยะเลยทำให้พี่นกรู้เลยว่าต้องทำคลิปนี้ออกมาเพื่อจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจน คือบทแรกที่พี่นกส่งไปให้จะเป็นบทอธิษฐานนะคะ เพื่อที่เราจะหลุดพ้นจากเวรกรรมแล้วมาเป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งบทนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องอ่านออกเสียงโดยที่ทำแค่ครั้งเดียวในชีวิตของเรานะคะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดบ่อยพูดด้วยใจจริง ส่วนบทต่อไปที่พี่นกส่งให้จะเป็นบทอธิษฐานความรัก ซึ่งเป็นเสียงเพลงด้วย แล้วก็เป็นข้อความเป็นคลิปนะคะ ให้ภาวนาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับความรัก คราวนี้ทุกคนก็จะไปอธิษฐานเฉพาะตอนที่เราฟังคลิปเท่านั้น เพราะว่าในคลิปจะบอกว่าช่วงนี้ให้อธิษฐานเผื่อคู่สมรสของคุณนะ อะไรอวยพรคู่สมรสของคุณนะคะ ทุกคนก็จะไปอธิษฐานได้เฉพาะช่วงนั้นคุยกับพระเจ้าเฉพาะตอนที่เปิดคลิป คราวนี้ตอนที่เราตื่นนอน หรือว่าเราขับรถอยู่ เราไปค้าขายหรือเราไปทำงานตามปกติเนี่ยหลายคนก็เลยไม่รู้ว่าต้องอธิษฐานได้ด้วยหรอ ขอได้ด้วยหรอนะคะ จริงๆแล้วพี่นกก็อยากจะแนะนำว่าตื่นเช้ามาให้เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ก่อนนะคะ ซึ่งมีคลิปต่างหากที่พูดถึงการขอบคุณ 3 อย่างที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ อันนั้นก็ไปดูในคลิปนั้น ส่วนระหว่างวันนะคะ เราสามารถขอพระเจ้าให้พระเจ้าให้เรามีกำลังให้มีสติปัญญาให้ลูกค้าติดต่อกลับมา ให้เราขายได้ให้เราขายหมด หรือวันนี้เรากำลังจะไปทำอะไร เราสามารถอธิษฐานในปัญหาในสิ่งที่เราจะไปเจอ เช่นเรามีปัญหาเรื่องการที่เราจะต้องไปติดต่อมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้ขอพระเจ้าช่วยไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะคะ เราขอพึ่งพาพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินสำหรับคนที่มีหนี้สินที่จำเป็นจะต้องแบบใช้หนี้แล้วใช้หนี้ก้อนใหญ่แล้วมันก็เงินไม่พอใช้เงินเดือนที่มีอยู่ก็ไม่สามารถจะเก็บไม่เหลือนะคะ อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะ ภาวนาพระคำในด้านการเงินนะคะ ซึ่งอยู่ในคลิปอธิษฐานด้านการเงิน และก็การที่มีใบนะคะใบอธิษฐานด้านการเงิน และรวมถึงทุกๆวันเราอธิษฐานขอพระเจ้าให้เราปลดหนี้ให้เรามีเงินทางไหนก็ได้ ให้เราอธิษฐานแบบนี้นะคะ เรื่อยๆจนกว่าเราจะเห็นผลนะคะ รวมถึงไม่ใช่แค่เรื่องปลดหนี้แต่เรื่องการกินอยู่ของเรานะคะ ค่าใช้จ่ายสมมุติว่าค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทางที่จะไปช่วงนี้จะเดินทางไปที่นู่นที่นี่อยากไปเที่ยว อยากจะนู่นนี่ขอพระเจ้าได้นะคะ เรื่องเงินขอได้ แล้วก็ขอเป็นจำนวนได้เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าจะจัดเตรียมให้กับน้อง โดยผ่านทางไหนพี่นกไม่รู้นะคะ แต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรน้องๆสามารถนะคะ ที่จะอธิษฐานได้ขอได้ทุกเรื่องเลย พระเจ้าเป็นเหมือนพ่อนะคะ เป็นพ่อที่มีความรักความเมตตากับลูกมีพระเยซูเคยสอนนะคะ เป็นคำอุปมาว่าถ้าเราผู้ที่เป็นพ่อแม่นะคะที่ยังเป็นคนบาปอยู่นะคะ มีเวรกรรมอย่างเราเนี่ยเวลาลูกมาขอ ขนมเราจะให้งูไหมเราจะให้ก้อนหินลูกไหมใช่ไหมคะเวลาลูกมาขอขนมเราก็ให้ขนมลูกเพราะงั้นสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับเราคือพระเจ้ากำลังบอกว่าเราอยากได้อะไรนะคะพระเจ้าจะให้แน่นอนนะคะสิ่งใดก็ตามที่เป็นความปรารถนาที่ทำให้เราสบายขึ้นง่ายขึ้นชีวิตเราจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นของฟุ่มเฟือยหรือเป็นของธรรมดาทั่วไปอะไรก็ตามแต่พระเจ้าให้นะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่น่ารักมากอยากจะให้ทุกคนลองดูนะคะการอธิษฐานไม่ใช่เรื่องของการพิธีกรรมการอธิษฐานไม่ได้เป็นเรื่องที่ตายตัวมันไม่มีรูปแบบนะคะการอธิษฐานคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าและเราเป็นลูกและเราก็อธิษฐานด้วยกันทุกวันนะคะพูดคุยกันทุกวันอย่าลืมขอบคุณพระเจ้าทุกวันด้วยนะคะแล้วชีวิตของน้องจะต้องดีขึ้นแน่นอนตั้งแต่มีพระเจ้าเป็นพ่อเพราะว่าพระองค์เป็นพ่อที่ดีที่สุดเลยนะคะขอให้น้องๆมีความสุขกับการที่เดินทางกับพระเจ้านะคะพี่นกก็จะอธิษฐานเผื่อทุกคนนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ